เสร็จไหมวันนี้
มีของดีไหม
คุณผู้ชมวันนี้ผมมีของเล่นชิ้นใหม่ของ Makita มาแนะนำให้คุณผู้ชมผมรับรองเลยว่างานแบบนี้แป๊บเดียวเสร็จแน่นอน สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAKITA UNBOX EP ที่ 11 เหมือนต้นคลิปที่ผมบอกว่าวันนี้ผมมีของเล่นชิ้นใหม่ของแบรนด์ Makita มาแนะนำคุณผู้ชม พระเอกของเราอยู่นี่แล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้าเลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งไร้สายที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายแม้ว่ามือเดียวก็สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายผมรับประกันเลยน้ำหนักเบาใช้งานสะดวกแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง เป็นไงครับคุณผู้ชมอ๋อผมลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าไม่ได้มีเข้ามาแค่รุ่นเดียวมีเข้ามาถึง2รุ่นรุ่นแรกคุณผู้ชมทางด้านนี้ UC 100D ตัวนี้เป็นรุ่น 12 โวลต์และในส่วนด้านนี้นะคุณผู้ชมเป็นรุ่น DUC 101 เป็นรุ่น 18 โวลต์ภายในกล่องคุณผู้ชมจะเห็นว่าสิ่งที่เขาแถมมาให้เนี่ยนอกจากคู่มือแล้วนะคุณผู้ชมจะมี ตะไบรับเลื่อยโซ่ยี่ห้อโอริกอน แล้วก็น้ำมันหล่อโซ่ ตัวนี้ จะแถมเข้าไปในเซ็ตภายในกล่องเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวเครื่องกันดีกว่าว่าตัวเครื่องเนี่ยมีระบบการใช้งานการดูแลรักษาและเหมาะกับหน้างานแบบไหนบ้าง เหมือนเดิมวันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับทีมงาน Makita คุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับพี่ต้นแล้วพี่ต้นสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับครับ
ทีมงาน Makita ของเราวันนี้พี่ต้นผมอยากให้พี่ต้นแนะนำคุณผู้ชมถึงเจ้าเลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งไร้สายตัวใหม่ของ Makita ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัว 12 โวลต์และตัว 18 โวลต์ว่าทั้ง2ตัวนี้มันมีความแตกต่างอย่างไรบ้างและมันเหมาะสมกับการใช้งานในรูปแบบไหนบ้าง
ครับ
เดี๋ยวผมขอยกหน้าที่การอธิบายต่างๆให้เป็นของพี่ต้นแล้วกันนะ
ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งกันเลยนะครับ เจ้าตัว 18 โวลต์นะครับ เจ้าตัว 18 โวลต์นะครับ จะมีความยาวบาร์เนี่ยอยู่ที่ขนาด 4 นิ้วนะครับ และออกแบบที่น้ำหนักเบามากเพียงแค่ 1.9 กิโลกรัม แล้วรวมถึงการจับการใช้งานเนี่ยกระชับมากนะครับ เหมาะสำหรับคนเอเชียนะครับ ในส่วนของปุ่มล็อกสวิตช์ก็อยู่ใกล้มือผู้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาในส่วนของเจ้าตัว 12 โวลต์ ตัวนี้สเปคก็จะคล้ายกับ 18 โวลต์เลย ความยาวบาร์เนี่ยอยู่ที่ 4 นิ้วเช่นกันนะครับ เพียงแต่น้ำหนักเบากว่าอีก น้ำหนักอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัม ในส่วนต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ครับยังมีในส่วนของกาดบังใบด้วยนะครับ ก็กาดบังใบเนี่ยไว้ใช้กรณีที่นะครับตัดท่อนไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้กันไว้ไม่ให้เศษไม้กระเด็นใส่ผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีกาดบังมือด้วย ตรงนี้สำคัญมากนะครับ กรณีที่ผู้ใช้งานเนี่ยนำไปตัดนะครับ แล้วโซ่เกิดขาดขึ้นมานะครับ
ครับ
ถ้าเกิดไม่มีกาดตรงนี้มันจะเข้ามือผู้ใช้งาน นะครับ กาดตรงนี้ก็จะเข้ามาป้องกันนั่นเองนะครับ
ก็ถือว่าทั้ง2ตัวก็มีระบบ safety ที่รัดกุมแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยกับผู้ใช้งานแน่นอนนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ต่อมานะครับ เจ้าตัวนี้ยังมีระบบ ถังเก็บน้ำมันหล่อโซ่ด้วย ปกตินะครับ เจ้าเครื่องประเภท เลื่อยโซ่เนี่ยต้องใช้ประแจในการขันเติมน้ำมันหล่อโซ่นะครับหรือใช้คีมในการหมุนนั่นเองนะครับ
มันก็ค่อนข้างยุ่งยากหน่อย
ใช่ครับแต่เจ้าตัวนี้ออกแบบมาให้เป็นปุ่มกดนะครับแล้วเป็นคันหมุนเลยได้เลยนะครับหมุนทวนเข็ม
อืม อืม ไม่ต้องใช้ประแจหรือเครื่องมืออะไรมาเสริมเลย
ไม่ต้องใช้เลยใช้งานง่ายมากนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็สามารถเปิดออกมาได้แล้วในขนาดอยู่ที่ 50 ml นั่นเองนะครับ
ผมก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยให้ใช้น้ำมันหล่อโซ่ของทางแบรนด์ Makita มากกว่าเพราะว่าเราคิดและเราสร้างมาเนี่ยให้มีความเหมาะสมกับตัวสินค้า
ครับ
ดีกว่าไปใช้ยี่ห้ออื่นคุณผู้ชม
นะครับปัญหาที่เราเจอกันบ่อยคือการตั้งบาโซ่นั่นเองสำหรับ Makita รุ่นนี้นะครับทั้ง2รุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น 18 หรือ 12 โวลต์นะครับตัวนี้จะมีเรียกว่า auto ในการตั้งใบมาให้แล้วจะตึงตลอดเวลานะครับด้านในจะเป็นสปริงคอยยันบาโซ่ นะครับมันก็จะตึงตลอดในกรณีที่ใช้งานไปเนี่ยโซ่หย่อน นะครับมันก็จะเป็นสปริงก็จะดัน ให้โซ่ตึงพอใช้งานได้ตลอดเวลาตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ที่เราพูดกันว่า auto ตั้งใบเวลาจะใส่ใบครับให้เราดันตัวเดือย ดำๆตรงนี้เดือยเหล็กตรงนี้ครับไปทางซ้ายให้สุดมันจะเป็นสกิปล็อก ปักมันจะล็อก นะครับพอเราใส่บาร์ไปเสร็จแล้วในร่องนี้เสร็จแล้วให้เรากด เดือยที่ขึ้นมาสองอันนี้กดไปหนึ่งครั้งนะครับมันจะเด้งกลับมาปั๊บโซ่ก็จะตึงอยู่ตลอด ลักษณะการใส่บาร์โซ่นะครับให้ดูความคมของโซ่ดีๆนะครับอย่าใส่กลับด้านอย่างเงี้ยนะฮะ จะมีลูกศรคอยบอกนะครับ ใส่ให้ลงล็อกก่อนนะครับแล้วใส่บูทด้านหลังก่อนนะครับ พอยับลงล็อกเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะให้เราดันบาร์ให้กดลงไปด้านล่างปึ๊กมันจะดันโซ่มาตึงพอดี นะครับ ใส่ครับ หมุน หมุนพอตึงมือครับปึ๊บ
มาถึงในส่วนที่ผมว่ามันสำคัญมากๆแล้ว ผมว่าใครหลายๆคนคุณผู้ชมเนี่ยก็น่าอยากจะรู้ว่านวัตกรรมและเทคโนโลยีของเจ้าตัว 12 โวลต์และ
ครับ
18 โวลต์เนี่ย เจ้าตัวเลื่อยโซ่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยมีอะไรบ้างพี่ต้นแนะนำคุณผู้ชมหน่อย
ครับ ระดับแรกนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับตัว BL Motor เจ้าตัวนี้ครับจะมีในส่วนของไม่ว่าจะเป็นของ 18 โวลต์และ 12 โวลต์นะฮะก็จะมีในส่วนของ Brushless Motor ก็จะช่วยในการทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับและมอเตอร์มีอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ2นะครับ XPT หรือระบบป้องกันน้ำและละอองฝุ่นนั่นเองนะครับเวลาแน่นอนเราทำงานพวกนี้เรามีสิทธิ์โดนฝุ่นจากไม้หรือน้ำค้างนะครับตัวนี้ก็จะป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็จะมีระบบเบรกนะครับในกรณีที่ตัดกิ่งไม้และกิ่งไม้หนีบใบขึ้นมาปุ๊บตัวนี้ก็จะเบรกหรือหยุดการทำงานก่อนที่
ครับ
จะเกิดอันตรายได้นะครับรวมถึงเครื่องอาจจะเสียหายหยุดก่อนนะครับกรณีที่ ใบเนี่ยใบเลื่อยโซ่ของเราเนี่ยติดกับชิ้นงานนะครับโดยที่เราไม่รันเครื่องก่อนใบมันจะติดนะครับดูอย่าง นะฮะเห็นไหมฮะใบก็เกิดการติดสังเกตไหมฮะเครื่องไม่ได้รันต่อขณะที่กดนะครับเพราะกรณีเรามีอิเล็กทรอนิกส์เบรกนะฮะทำให้เครื่องนะฮะไม่เกิดการเสียหายหรือเกิดการกระชากต่อการทำงานนั่นเองการใช้งานที่ถูกต้องนะครับอันดับแรกนะครับเราควร วางบาร์นะครับชิดกับท่อนไม้นะครับอย่าไว้กลางใบเพราะมันจะกระชากได้นะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมสุดท้ายอย่าลืมสิทธิ์ของคุณผู้ชมในการลงทะเบียนรับประกัน warranty 1 ปีของทาง Makita เราโดยที่ไปที่ My Makita ของเรา คุณผู้ชม สิทธิ์ของคุณผู้ชมรักษาไว้ให้ดีๆสำหรับคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวและมาโชว์คุณผู้ชมอีกอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงาน Makita ทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม